さよなら黒โอรุท้องทะเลสีครามริบระยับตาแดดเผาบนกายเธอเพียงใดไหลของเธอยังคงแหวกว่ายขึ้นมา
เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะมาเมาท์มอยเรื่องของผู้บ่าวอังกฤษคนนั้นกันก่อนนะคะผม คือเล่าก่อนว่าเราอะไปงานรับเสื้อกาวของเพื่อน คือเราอะมีเพื่อนสนิทอยู่คณะเภสัชจุฬา แล้วเราก็ไปกินเลี้ยงสังสรรค์กันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็กลับห้องไม่ไหว เราก็เลยนอนห้องเพื่อน ซึ่งมันอยู่แถวแถว Terminal 21 พอดี แล้วจริงฉันอะไม่เคยไปเที่ยว Terminal 21 เลย ส่วนใหญ่จะเป็นทางผ่านที่แบบเดี๋ยวผ่านไปดูคอนเสิร์ต แต่ต้องมาลง Terminal 21 ก่อนอะไรอย่างเงี้ย คือไม่เคยเข้าไปเที่ยวเล่นในนั้นใช่ไหม แล้วเพื่อนที่อยู่แถวนั้นอะเขาบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวไปกิน food court ที่ Terminal 21 กัน ด้วยความที่ food court เราไปช่วงเวลาประมาณแบบบ่ายๆกว่าๆก็คือแบบเป็นช่วงเวลาที่คนมากินข้าวแล้วแบบคนก็มากินข้าวเยอะเหมือนกัน มีทั้งเด็กนักเรียน มีทั้งแบบคนทั่วไปก็มีมีนู่นนี่นั่นแล้วก็มีแบบคนต่างชาติเยอะใช่ไหม ทีนี้หนูก็นั่งอยู่มุมนึงกับเพื่อนแหละ แล้วทีนี้คือหนูสั่งข้าวผัดแล้วหนูกินไม่หมดเพราะว่าด้วยความที่มันราคาถูกอ่ะเราก็เลยแบบสั่งทั้งข้าวผัดทั้งยำทั้งราดหน้าคือบนโต๊ะหนูกับเพื่อนคือของกินเยอะมาก แล้วมันเอากลับบ้านได้ไง ก็เลยแบบเฮ้ยกินผัดไทยไม่หมดอ่ะหนูก็เลยเอาจานผัดไทยอ่ะไปให้ที่ร้านผัดไทยบอกว่าขอใส่กล่องค่ะ แล้วก็ให้เขาติด5บาทไปถูกป่ะเพราะว่าใส่กล่องมันเพิ่ม5บาท ทีนี้จังหวะขากลับอ่ะ มันเป็นซีนแบบคือตอนขากลับหนูก็หิ้วผัดไทยแบบชุดกระหลงกงแบบกระหลงกงก็แบบว่าชุดผัดหิ้วผัดไทยไปวิขอบอกก่อนเนาะวันนั้นน่ะ อย่างที่เคยบอกไปว่าเราไปนอนห้องเพื่อนแบบกระทันหันใช่ปะคือไม่มีอะไรเลยทุกคนพูดเลยนะว่าทั้งแบบทั้งยกทรงแล้วก็กนอนหนูอะคือซักวันนั้นแล้วก็แบบเป่าไดร์ตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เสื้อ crop สีขาวที่ทุกคนเห็นที่กับหมวกแก๊ปสีแดงที่ทุกคนเห็นนะคะ มันคือเสื้อห่านคู่ทุกคน คือมันคือเสื้อห่านคู่ที่หนูใส่นอน แล้วตอนเช้าอ่ะแฟนเพื่อนมาที่หอเร็ว ก็เลยต้องไม่ได้อาบน้ำก็คือหอบตัวเองไปทั้งเสื้อห่านคู่นั้นน่ะ ฉันไปหยิบห่านคู่ให้ทุกคนแป๊บนึงนี่เราไม่จบนะเพราะว่าอะไรเพราะคอนเทนต์มันเยอะเดี๋ยวก่อนไปหยิบห่านคู่มาให้ดูแบบนี่เธอฉันยังไม่ได้ซักด้วย เธอมันคือเสื้อห่านคู่ เรากลับมาซีนที่หนูเอาผัดไทยใส่กล่องเสร็จแล้ว เราก็เดินกลับมาที่โต๊ะกลับมาหาเพื่อนแต่ว่าเพื่อนอะนั่งหันหลังอยู่คือเพื่อนก็ไม่ได้เห็นแหละ แล้วมีฝรั่งท่านหนึ่งคือตอนแรกเรามองเขาเป็นฝรั่งก่อนเรายังไม่รู้ว่าเขาเป็นผู้บ่าวอังกฤษเพราะเรายังไม่ได้ยินสำเนียงเขาไง เรากำลังเดินผ่านเขาแล้วเขาก็สะกิดเราเลยอย่างนี้แบบจังหวะเดินผ่านเขาสะกิดเราอย่างนี้เลยเราก็แบบ what เราแบบอะไรคะเขาเหมือนแบบคนที่ต้องการถามทางอะเราก็เลยตอบเขาแบบปกติเพราะปกติเราโลกไงเขาก็แบบถามเราปกติเลยว่า can you speak English เฮ้ยเราก็แบบแล้วเราก็ oh a little bit or อ่ะเดี๋ยวเราจะพูดภาษาไทยให้ทุกคนฟังนะว่าที่นี่แบบอะไรอร่อยเขาถามเป็นภาษาอังกฤษนะ คือหนูก็บอกไปว่าแบบเออขอโทษนะคะที่มันแบบมันเป็นครั้งแรกที่แบบ it's my first time to come here I think ผัดไทย in this store is very good แล้วหนูก็ไม่เก่งภาษาอังกฤษทุกคน get ป่ะอ่ะแล้วเขาก็โอ้แบบโอ้ผัดไทยโอ้แล้วเขาก็ถามว่ามาที่นี่บ่อยไหมครับ เออไม่บ่อยค่ะ ไม่บ่อยค่ะ บอกแล้วว่านี่เป็นครั้งแรก It's my first time มาเนี่ยเพราะว่าเพื่อนพามาค่ะ I come with my friend เพื่อนพามาค่ะ แล้วเขาก็ โอ้คือจังหวะที่คุยกันอะอยู่ดีเขาก็ตอนแรกหนูนึกว่าเขาจะมาถามทางปกติ get ปะอ่ะอยู่ดีก็ โอ้ you so pretty did you have a boyfriend Oh อยู่ดีก็ชม อยู่ดีเขาก็ชมฉัน Oh I didn't have เรา blank เลยแล้วเรา blank เลย Thank you I didn't have a boyfriend yet โอ้แล้วงงงงแล้วเรางงอยู่ แล้วเขาก็ can you give me some แบบ your number แบบ Line ID จำไม่ได้ว่าเขาพูดว่าอะไรแต่หนูจะแปลให้ทุกคนฟังว่า ขอ Line ได้ไหมครับ เราจะได้ไป hang out ด้วยกัน เดี๋ยวผมนัดคุณมา hang out ด้วยกัน อ้าวอันนี้น้ำใส อันนี้คือน้ำใสในสถานการณ์จริงเลยนะคะ ในวันนั้นเลยน้ำใสเป็นอย่างนี้เลยอ๋อ oh I'm so sorry I'm just interested about my study I was <laughs> forget about my study I'm sorry I'm sorry Oh it's never mind never mind it's okay it's okay nice to meet you nice to meet you Nice to meet you too too แล้วเขาก็ไปเลย แล้วฉันก็นั่งงงแล้วฉันก็งงว่า ฉันตอบอะไรไปนะ คือตอนนั้นเหมือนหัวสมองมันทำเองงานเองอะฉันก็ฉันตอบอะไรไปของฉันนะ ฉันไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน แล้วก็เลยมานั่งกับเพื่อน แล้วก็มานั่งเล่าให้เพื่อนฟัง แล้วก็rewrite คำตอบไป แล้วก็มานั่งคิดอีกทีนึงว่าทำไมฉันแบบคือตอนนั้นนะไม่ได้เอาโทรศัพท์ไปด้วยแหละ แบบทำไมอย่างน้อยเราให้contact เขาเพื่อเป็นการแบบ make friend อะแบบว่าอย่างน้อยแบบเออตอนนี้ยังไม่ต้องการ boyfriend นะ แต่ว่าแบบเป็นเพื่อนกันอย่างเงี้ยก็แลก contact กันได้เข้าใจว่าแต่เราคิดไม่ทันทุกคนคือในหัวมัน blank ไปหมดเลยคือเราแบบเรางงไปหมดเลยสุดท้ายก็คือเราไม่ได้ให้ไลน์เขาไปทุกคนชีวิตช่างน่าเศร้าจริงๆเลย และนี่หนูก็คุยกับเพื่อนทุกวันนี้ใช่ไหมหนูก็เลยคุยกับเพื่อนว่า แกไป Terminal 20 อีกรอบไหมเนี่ยเดี๋ยวท่องคำตอบไปเลย ถ้าเขาเดินมาถามอีกฉันจะท่องคำตอบนี้ตอบเขาเลย <laughs> ฉันจะจดคำตอบนี้ตอบเขาแบบ ตอนที่เขามาถาม did you have boyfriend wait a minute คือถามว่าเขาหน้าตาดีไหม ก็คือสำหรับหนูว่าหนูมีสเปคอีกแบบหนึ่งก็คือแบบโอเคหน้าตาเขาไม่ดีมากสำหรับเราแต่ว่าหนูรู้สึกว่ามัน make friend ได้อะคืออย่างน้อยแบบเป็น connection ระหว่างกันอะไรเงี้ยแล้วมีเพื่อนต่างชาติสักคนก็ยังดีอะ get ปะเพิ่งรู้มาจากเพื่อนว่าแบบเขาน่าจะตั้งใจที่จะมาคุยกับเราแหละ แต่เขาอ้อมโลกอยู่แบบทำเป็นถามว่าที่นี่อะไรอร่อย แล้วเราก็ความเด็กเอ๋อแบบ ไม่รู้เรื่องแบบก็คิดว่าเขามาถามทางเราก็เลยแบบตอบอย่างตั้งใจไปเลยว่าโอ้แบบขอโทษจริงนี่แบบครั้งแรกที่มาที่นี่แต่คิดว่าอร่อยคือผัดไทยนะ เพราะว่าถือกลับมาด้วยเนี่ย
นี่ถ้าเราตอบกลับไปดีๆว่าแบบเออตอนนี้ยังไม่อยากมีแฟนนะ แต่ว่าอะไรแต่เรา make friend กันได้นะ เราเป็น connection กันได้นะ
มันแบบมันเสียดายทุกคน get ปะมันเสียดายมันเสียดายอะพี่อ่ะเดี๋ยวเราจะเล่นละครสั้นภายใน 3 นาที ภายใน 1 นาทีนะคะสำหรับผู้ที่อยากเห็นสถานการณ์ผู้บ่าวอังกฤษ อันนี้เป็นละครสั้นที่สุดนะคะรวดเร็วมาก อันนี้คือถุงผัดไทยถุงผัดไทย นี่คือน้ำใสไอ้แนะนำก่อนนะคะว่านี่คือน้ำใสนะคะนักแสดงนำหญิงน้ำใสค่ะนักแสดงนำชายยอดเยี่ยม อันนี้คือผู้บ่าวอังกฤษครับโอเคพร้อมเริ่มหนึ่งสองสามเพิ่งกลับมาจากไปซื้อผัดไทยอุ้ยมีคนอุ้ยมีคนสะกิดอยู่ตรงนี้ Sorry, can you speak English? Oh, a little bit. Can I help you? โอ้อยากรู้ว่าที่นี่อะไรอร่อยครับขอโทษนะคะอันนี้มาครั้งแรกนะคะ It's my first time อย่าพูดให้คำอังกฤษคำอันนี้มาครั้งแรกนะคะคิดว่าที่อร่อยน่าจะเป็นผัดไทยค่ะพอดีเพิ่งซื้อมาเหมือนกันเลยค่ะโอ้ครั้งแรกเหรอครับ แล้วมากินบ่อยแค่ไหนเหรอครับว้าวบ่าวนี่ ก็บอกว่ามาครั้งแรกครั้งแรกว่ะอ๋อครั้งแรกค่ะบอกแล้ว It's my first time ค่ะครั้งแรกค่ะพอดีมาเพราะว่าเพื่อนพามาค่ะ ไม่รู้จริงๆนะคะว่าอะไรอร่อย Oh, okay. Oh, my name is ตึ๊ด Oh, my name is น้ำใส Nice to meet you. Nice to meet you. Yeah. Oh, you so pretty. Did you have a boyfriend? อ๋ออ๋อไม่ยังไม่มีแฟนค่ะยังไม่มีแฟนถามหนูใช่ไหมยังไม่มีแฟนค่ะยังไม่มีแฟน Oh, can I have your number? หรือ ID Line ก็ได้ อยากไป hang out ด้วยกัน yo yo อ๋ออ๋อคืออยากสนใจแค่เรื่องการเรียนนะคะขอโทษนะคะ <laughs> โอ้ never mind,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  never mind. โอเค see you later, bye. ไปแล้วเหรอว้าวว้าวยูกลับมาก่อนกลับมาก่อน มีโทรศัพท์แล้วจะเปิด Google Translate ว้าวว้าวกลับมาก่อนกลับมาใช้ Google Translate ก่อนว้าวว้าวยูยู I'm free, I'm free, hey, I'm free, yeah. 君の虜になってしまえばきっとออสการ์ย้อนหลังต้องได้ถูกต้องออสการ์ที่ประกาศมาเนี่ยต้องเป็นหนูแหละคือจริงๆอะต้องเป็นหนูที่ขึ้นไปรับทุกคนแต่ว่าพอดีติดสถานการณ์โควิดก็เลยไม่สามารถขึ้นไปรับบนเวทีได้เขาก็เลยแบบเอางั้นเดี๋ยวมาใหม่ปีหน้าแล้วกันนะออสการ์บอกมาอย่างนี้
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ VR และยังมีtheater ด้วยนะคะ โหลดเลย iAM48 Application.